นี่คือปมหลักฐานชิ้นแรก ที่จะนำไปสู่สาเหตุการตายของผู้ตาย This is the evidence.
Great. Wow, that's nice pictures you got. อ่ะ Close it, close it.
อ๋อโอเค
เอาใกล้กว่านี้อีกนิดนึง เออ จับมือกันแน่นๆหน่อย อ่า เยี่ยม ขอปากกับปากนิดนึง Great.
นี่อย่ามาถ่าย รูปรวมกันอย่างนี้
Come on, come on, close.
นี่ไม่ใช่งานแต่งงาน Stop. Who are you?
My name is Andy. I'm a journalist. ผมเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ ที่มาตามทำข่าวการตายในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้
ไม่ทราบว่าทำหนังสือพิมพ์อะไรครับ Which newspaper do you work for?
I actually work for Siam Sport newspaper,
อ่า
but I got an extra job from Crime Magazine. ก็แค่มารับจ็อบให้กับหนังสืออาชญากรรม
เป็นนักข่าวจริงหรือนักข่าวปลอมก็ไม่รู้ รู้ว่าจะเป็นฆาตกรปลอมตัวมากันแน่
Show me the evidence.
I got the profile for you.
Profile นี่คือ profile ของงานแกใช่ไหม
สารวัตรตรวจดูหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ เฮ้ย ใครเป็นหัวหน้ากันแน่เนี่ย Oh Oh my God, this is porn.
อุ้ยสารวัตรรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อพรคะ
ผมไม่รู้หรอกครับว่าเขาชื่อพรหรือเปล่า แต่ผมก็เลยบอกว่าพรน่ะก็คือสื่อลามกหนังโป๊หนังสือโป๊แบบนี้ครับ
Oh.
ว้ายตายแล้วบัดสีบัดทะเลิงปลุกใจเสือป่า นี่
Uh,
บ้าบออะไรนักข่าวบ้าบออะไรของแกเนี่ยมีแต่รูปโป๊ะ
uh, oh, it's a mistake. Uh, it's wrong photos, yeah?
โอ๊ย
Uh,
อ้าย
okay. No more mistake for me. This is the real profile.
อ่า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 
เห็นแล้วเนี่ยไม่อยากจะกินเครื่องในต้มเลือดหมูอีกต่อไปสารวัตรคะ
เออเบื่อไม่ดูหรอก
เอ้าที่อย่างนี้ไม่ดูที่รูปนางพรดูเอาดูเอาตาลูกโพง
คุณครับ ถ้าคุณนะครับเป็นนักข่าวจริงนะครับ you have to stay back, okay? Stay behind the tape. Don't cross the line. อย่าข้ามเส้นมานะ โอเคนะ Don't cross the line.
นี่เดี๋ยวก่อน คุณมาชี้หน้าด่าผมอย่างนี้เนี่ย
Line.
คุณสองคนเป็นใคร Who are you?
ผมนะครับคือ Inspector Chris สารวัตรสืบสวนในคดีนี้ครับ
ส่วนฉันร้อยตำรวจตรีหญิงพันทิพย์
ขอโทษนะ คนนี้ผมเชื่อ แต่คุณเนี่ย แต่งตัวท่าทางพูดเหมือนคุณหมอพรทิพย์เลย
เออ
<laughs> มันบังเอิญมากกว่า
เออโทษนะครับ She's a wannabe forensic expert. Forensic expert ก็คือพวกผู้เชี่ยวชาญนิติเวชนะครับ
I see.
ครับเออให้เขาให้เขาไปหน่อยนะครับ
โอเค โอเค
ผมว่านะครับ เราจะต้องไปคุยกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับ ว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ดีครับ
ไป Let's go talk to the owner.
โอเค
Quick, quick, quick.
อะไรคุณปงอะไร โอ้โห Call the police เลยครับ โทรหาตำรวจเลยครับ คนออกนอกอพาร์ตเมนต์กันหมดแล้วครับ
เดี๋ยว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 
โอ้ย ฮัลโหลติดแล้วติดแล้ว
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเก้าสิบวินาที
เฮ้ยโทรผิดโทรผิดนี่มันหนึ่งแปดหนึ่งครับโอ้หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ฮัลโหลติดแล้วติดแล้วฮัลโหลฮัลโหลเออสวัสดีครับคือผมมีเรื่องจะแจ้งความนะครับที่อพาร์ตเมนต์ของผมเนี่ยมีคนถูกฆ่าตายครับครับครับรีบส่งตำรวจมาด่วนเลยนะครับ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 ขอบคุณครับ
มาเลยครับมาเลย
ตำรวจมาแล้วครับ
เฮ้ย
ทำไมมาเร็วมากเลยอะคุณจะโทรไปเนี่ย
เออ
อ๋อผมก็อยู่แถวนี้อยู่แล้วล่ะครับ I'm a cop ครับผม
อ๋องั้นงั้น เชิญเชิญคุณตำรวจนั่งเลยครับนั่งเลยครับเชิญครับ
โอ้ขอบคุณแม่โอ้ขอบคุณมากครับบริการดีมากเลยครับ
เชิญครับคุณตำรวจนั่งครับนั่งเลยนะครับเชิญนั่งครับเชิญเชิญนั่งครับคุณตำรวจจะดื่มอะไรไหมครับ
ครับ ครับครับ เอ่อ Can I have a cup of coffee กาแฟสักถ้วยหนึ่งดีกว่าครับ
ได้ครับแล้ว
ครับ
ไม่ดื่มอ่ะ
ครับ
แล้วเออคุณล่ะครับดื่มอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับเออคุณฟงครับช่วยจัดกาแฟให้คุณตำรวจหน่อยนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับครับกาแฟครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับกาแฟครับ
ช่วงนี้คนก็ย้ายออกไม่มีไม่มีย้ายเข้าเลยครับ
เอาย้ายออก
โอเคครับ
กาแฟมาแล้วครับกาแฟครับนี่ครับ
ครับครับคือ uh, you are the owner of the apartment
Yes yes I am the owner.
โอเคครับถ้างั้นนะครับ please tell me what happened what happened มีอะไรเกิด ขึ้นครับ
Okay I can tell you everything.
ดีเลยครับ ดีเลยครับ บอกผมด้วยครับ ผมเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ I want to interview you about the crime.
นี่
Okay.
จะ interview ใครยังไม่รู้เลยจะมีใครให้ interview ก็มี the คน the cop and the ศพจะ interview ใคร
Excuse me, I said
Crime
ผมพูดคำว่า crime ไม่ใช่ว่าใคร
อ๋ออ่าได้ได้โอ้ยเดี๋ยวกันครับนะครับเดี๋ยวผมขอคุยลูกน้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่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 คุณพันทิพย์วันหลังไม่แน่ใจนะครับ คุณเช็คกับผมก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเราหมายถึง interview about the crime ก็คือสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
Duh.
คือมี criminal เข้ามามีอาชญากรเข้ามา
ความอาชญากรรม
เออ ไม่ใช่ interview the crime จะสัมภาษณ์ crime
เออขอโทษค่ะ
เออ
ผู้ตายเป็นใคร และก่อนตายใครเห็นเขาบ้าง
ครับ
แล้วเขาเคยพูดอะไรกับใครบ้าง
ครับ
และคนไหนที่เห็นเขาเป็นคนสุดท้าย ถ้าพร้อมแล้ว ตอบเลยครับ
กดเนี่ยกดได้แล้วกดได้
ผู้ตายชื่อ X เป็นเกย์ครับแล้วก่อนที่เขาตายมีผู้ชายแวะเวียนมาเขาเยอะมากเขาก็บ่นอยู่บ่อยๆว่าโอ๊ตเบื่อเบื่อมีคนอยากให้เขาเป็นเจ้าของและคนสุดท้ายที่เห็นเขาตายก็คือปองคนข้างห้องเขาครับ
ถูกต้องครับห้าคะแนน
ว้ายไอ้นี่ไม่ใช่เกมโชว์นะครับ
เรากำลังอยู่ในการสืบสวนนะคะ
โทษครับ
คุณฟง ในฐานะที่คุณเป็นคนข้างห้องเนี่ยคุณได้ยินเสียงอะไรบ้างบอกมา คุณฟง
ใจเย็น
ผมจริง I'm so scary ครับ
Yes, you are so scary. หน้าตาคุณน่ากลัวมาก
เฮ้ยไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมกลัวครับ I am so scary ครับ
โอ้ย
กลัว
คุณฟงครับ คุณฟงครับ คือรู้สึกกลัวต้องบอก I'm scared S A S C A R E D scared ไม่ใช่ scary อย่างนั้นโอ้ scary น่ากลัวครับ
อ๋อ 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 ก็นั่นแหละครับ I am so scared ครับว่าผมได้ยินเสียงครับได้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 ยินเสียงเคาะห้องก่อนครับปัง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 หลังจากนั้นนะครับก็ได้ยินเสียงเปิดประตูครับ แล้วก็ปิดประตูครับปัง
โอ๊ยโอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นครับหนีบนิ้วครับหนีบนิ้วครับโอ้ยไม่เป็นไรครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมันมีเสียงโครมครามครับปัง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 แล้วเสียงนั้นก็เงียบลงครับ
โอ๊ยระวังหน่อย
แล้วผมก็วิ่งเข้าไปครับเห็นคุณเอกครับ นอนอยู่ครับ โอ้ย he's so scary
Inspector Chris คะดิฉันคิดว่านี่ต้องเป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอน เพราะจากร่องรอยการต่อสู้และข้าวของที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องค่ะ
ไม่
ฮะ
It's not right.
ฮะ
It's, I think it's a rapist.
และ ปิดบ้าอะไรเล่าไม่มีกระต่ายสักตัวสัตว์สักตัวก็ไม่มีเกี่ยวข้องรอยกันก็ไม่มี
I think it's a rapist. I think.
และเป็นกระต่า ย
What is wrong with you, you rabbit?
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นครับคุณนี่ฉันบอกแล้วไง เช็คกับฉันนิดนึง เขาก็เลยหมายถึง rapist นะมันมาจากคำว่า rape R A P E rape แปลว่าข่มขืน ส่วน rapist ก็คือผู้ข่มขืน ไม่ใช่ rabbit กระต่ายคิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณสองคนครับ ผมว่านะ ตอนนี้นะครับ you are making assumptions นะ Don't make assumptions อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิครับ เราเนี่ยนะครับควรจะกลับไปหาหลักฐานก่อนครับ We have to find some proof. คุณพันทิพย์ครับ Let's go back to the crime scene. Come on, go to the crime scene. Go.
Sir, yes, sir. Go to the crime scene.
โอเคป่ะ
โอ้ ย
อ่าเก็บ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 อ๋อขอชิมกาแฟสักครู่หน่อยอ่าอร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับโอเคพวกเราเอ๊ะเสียงเสียงอะไรอะครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ What is wrong with her?
เดี๋ยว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 ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ้าวก็ inspector บอกว่า go to the crime scene
ฮะ
crime แปลว่าปีน scene แปลว่าฉาก crime scene ก็คือปีนฉาก
ผมก็บอกแล้วไงครับเขาบอกว่า crime ไง crime แปลว่าอาชญากรรมใช่ป่ะ scene ก็คือฉากใช่ป่ะ crime scene ก็คือจุดเกิดเหตุนั่นเอง crime scene
ไม่ใช่ปีนฉาก
ไม่ใช่ปีนนั่นมัน crime the scene โอ้ เออ
Let me tell you,
I I I ครับ
how can she be in your team?
เออครับ she she's in my team.
So smart, huh?
How can I be in his team? ก็แม่ฉันเป็นเพื่อนของแม่มัน แม่ฉันก็ฝากมา smart ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วทำไมแกไม่ฝากบ้างล่ะ Let's go to the crime scene.
เชิญครับเชิญครับ
Let's go to the crime scene.
ปวดหัว เชิญครับนี่
เป็นไงครับ เต็มหน้าไหมครับ
ครับฉันว่าในผู้ช่วยเนี่ยมันคงกินหญ้าเยอะแน่เลยถึงโง่ขนาดเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยว้ายโอ๊ยจะทิ่มตาอยู่แล้ว
แสบหู
เฮ้ย
ทุกคนครับทุกคนครับ ดูศพสิครับ อืดมากเลย Look at the body. ผมว่าเนี่ยนะ it must be a homicide.
คุณตำรวจครับ
ครับ
มันไม่ใช่ home inside นะครับ ที่นี่ apartment ต้องเป็น apartment inside ไม่
โอ้ย ผมไม่ได้หมายถึง home inside ที่แปลว่าในบ้านเลยทั้งสิ้น ผมหมายถึง a homicide homicide นะครับก็แปลว่าการฆาตกรรมนั่นเองครับ มันจะมีอยู่สองอันคือ homicide ก็คือฆาตกรรม แล้วก็ suicide ก็คือฆ่าตัวตาย ในคดีนี้นะครับ น่าจะเป็น homicide แน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกตอนนี้จะมีคราบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อผู้หมวดครับ We need to find some clues, some clues.
ค่ะ Sir, yes, sir.
เร็วเร็วเร็ว quick, quick, quick.
Here's the clue.
Thank you very much.
Sir.
Okay.
เอ่อ G L U E glue เฮ้ยนี่มันกาวเฮ้ยผมว่า find some glue some glue ไม่ใช่
You
glue
เอาก็ you said uh, we need to find some glue.
เมื่อกี้ผมก็ได้ยินทั้งสองหูหมดเลย
ครับ
ทำไมคุณไปหยิบกาวมาให้เขา
เออ
อ้าว
We need to find some clues เบาะแส
ขอโทษค่ะ
คุณหมวดพันทิพย์ครับ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยนะครับ we have to look for semen
Look.
semen we have to look for some semen.
Sir, yes sir.
Come on, come on, look for the semen. เฮ้ยเร็ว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 เสียงอะไร
โอเค
semen.
I look up for the cement. ซีเมนต์ก็ยังอยู่ดี กระเบื้องก็ไม่แตกร้าว ปูนไม่มีรอยร้าวเลย ซีเมนต์เขาดีจริง ๆ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็เห็นอีกแล้ว
โอ้
บอกให้ไปหาซีเมนต์แต่ดันไปเคาะซีเมนต์
เออ คือผมบอกว่า find some semen S E M E N ก็คือน้ำอสุจิครับ
ไว้
เอาปูนซีเมนต์คือรู้ว่าชาวไทยเรียกปูนซีเมนต์ว่าซีเมนต์ใช่ไหม แต่ฝรั่งเขาจะออกเสียงว่า cement
ซีเมนต์
cement อันนั้นมันคือซีเมนต์แต่นี่คือซีเมนต์ต้องการซีเมนต์ครับ
ต่างกัน โอ้ sorry sir
ซีเมนต์เร็วๆ find some semen เร็วเนี่ยผมเห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
โอเคค่ะ เออเออ โอ้ stop stop เออไม่ใช่ผีค่ะ คนตายเนี่ยก็ต้องมีเส้นยึดเส้นตึงกันบ้างนะคะ
โอ้โห โอ้โห
หน้าพริมเชียวค่ะ
A lot of blood stains
ค่ะ
เนี่ยครับ มีรอยเลือดเต็มหมดเลยนะครับเอ่อคุณพันทิพย์ครับ
ค่ะ
เอ่อ get me a magnifying glass
Oh, you okay?
Magnifying glass เร็วครับ Thank you very much.
Here's a glass ค่ะ sir ค่ะ
โอเคครับ เอ๊ะทำไมมันไม่ขยายวะ ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันแก้วนี่ครับ ผมบอก magnifying glass
This is a glass.
Magnifying glass magnifying ก็แปลว่าขยายไง
Yeah.
magnifying glass
สมองอะมีไว้ใช้ทำอะไร
โอ้ยนี่ครับ อีกอย่างนะครับก็คือ I need some hair. We need to find some hair.
You need some hair?
Yeah, some hair. เร็วๆ yeah yeah
Yes, sir. Yes. The hair.
โอ้ ผมมีผมไหมครับเนี่ย นั่นคุณดึงหนังกลับบ้านผมชัดๆเลย
Uh,
โอ้ย
the hair, sir.
ผมบอกว่า นี่ find some hair ของศพสิครับ The hair of the body, not my hair.
Oh, sorry.
uh, I need some some hair, okay?
Yes, sir.
And get some fingerprints
Yes, sir.
นะครับ We need all the evidence we can find. ต้องใช้หลักฐานทุกอย่างที่เราต้องที่เราจะหาได้นะครับ
Uh, ค่ะ
คือคุณต้องเข้าใจนะครับว่าหลักฐานบางตัวเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นหลักฐานที่จะมาคลี่คลายคดีนี้ได้ This might be the นะครับ evidence that will solve the case.
Okay, sir.
Okay?
Yes, sir.
คุณตำรวจครับ หลักฐานที่ได้มานะครับ ผมว่าจัดการให้เรียบร้อยเลยดีกว่าครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอพาร์ตเมนต์ผมแย่แน่เลยมีแต่คนย้ายออกย้ายออกไม่มีคนย้ายเข้าเลยครับ
นี่แต่ผมว่านะ Inspector Chris คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ หลักฐานก็มีแล้ว สอบปากคำแล้วก็เยอะแล้วนะ ตอนนี้ประชาชนเพ่งเล็งคุณอยู่นะครับ วิธีการทำงานของคุณเนี่ย
โอ๊ย ถ้าย้อนเวลากลับไปถามคนตายได้เหมือนในการ์ตูนก็ดีอะแต่
โอ้ยคุณจะมาพูดเพ้อเจ้อเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไงโอ้
เป็นไปได้ครับ
ฮะ
เฮ้ย
ฮะยังไงฮะ
ผมทำได้ครับ
เฮ้ย
คือว่า คือผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ใช้มาก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นความลับทุกคนอย่าไปบอกใครนะครับ มา ผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ
Time machine.
ฮะ นี่ต้นตระกูลของคุณประดิษฐ์เครื่องจักรนาฬิกาอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
เอา machine เครื่องจักรมาล่ะ
เครื่องย้อนเวลา
เอ้ย มันจะมีจริงเหรอครับไอ้เครื่องแบบเนี้ย
คุณตำรวจครับ คือว่าเครื่องเนี้ยผมก็ไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ
ฮะ
แต่ว่ามันเป็นของต้นตระกูลผมเผื่อมันจะได้ผลนะครับ
เหรอ
จะได้ปิดคดีนี้ได้ไงคะ
ลองกันดูครับ
งั้นเชิญตามผมมาเลยครับ
ไปเลยครับ
มาเลยครับทางด้านนี้
ภาพสวยๆลงคอลัมน์สักที
คุณตำรวจครับเชิญครับ
จริงเหรอตรงนี้เหรอ
ไหนตรงไหนอะคุณ
มาเลยครับ
เดี๋ยวนะครับ it's it's too narrow it's too narrow how can we get in?
ก็มันได้ทีละคนนะครับ Look at me.
Okay.
I will do it first.
Okay.
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมลองดูนะครับ
มันเป็นเหมือน black hole อะอะไรผมว่าผมไม่ไปดีกว่า
เร็วๆเนี่ยไปเร็วๆ Are you okay?
นี่โอ้ยมิสเตอร์จอนทำไมไม่บอกก่อนแล้วไอ้เครื่อง time machine ของคุณเนี่ย มันจะพามาโผล่ที่คอห่านของเก้งกวางตัวเนี้ย
Hey, where's the murderer? Where's the murderer?
Murder อะไรล่ะครับ ไม่มีหรอกครับเขาเขาอยู่คนเดียวครับเขาไม่ได้อยู่กับแม่ครับ
อ๋อจริงหรือเปล่าครับเฮ้ยไม่ได้ถามถึงแม่เขา
ครับ
ผมถามว่า where's the murderer นะครับ คือคำว่า murder แปลว่าฆาตกรรม murderer คือฆาตกร ไม่ใช่ mother
โอ้
เออ ไหนไหนไหน
เฮ้ยนั่นไงครับอยู่นั่นนะครับ
ฆาตกร
เขาก็คิดถึงตัวเองนะ มาหาเขาเร็วๆนะ คิดถึง คิดถึง จุบจุบ
เห็นไหมล่ะ เนี่ย นัดคู่ขาเอาไว้ เดี๋ยวคู่ขาก็คงมาฆ่าแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Wait, coming this way.
เป็นนักบัลเล่ต์หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหบัลเล่ต์ฮิปโปเลยครับ
เออจริง
ก่อนกินต้องล้างมือก่อน กินร้อนช้อนกลางล้างมือ จะได้ปราศจากจากไข้หวัด สองพันเก้าว้ายกดเพียงครั้งเดียว เนื้อครีมโฟมอ่อนนุ่ม สามารถซักซ้อนทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง และล้างออกง่าย
โอ้โหยังกับพรีเซนเตอร์เลยนะเนี่ย
ว้าย ว้ายทานซีเรียลดีกว่า โอ้ยนมล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเดินจัง
มันเดินเยอะอย่างนี้
นี่มันอยู่บ้านมันออกกำลังกายมั้ย
โอ้ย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 
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห
ไม่สวยยังซุ่มซ่ามอีกเนาะ
โอ้ very clumsy very clumsy
นี่
นี่ไง
เดี๋ยวคู่ขามันจะต้องเข้ามาฆ่าแน่เลยอ่ะ
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะเห็นเห็นตัวเองเหรอ
นี่ไงล่ะคราบเลือด
เลือด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อซีเมนต์ก็คือนมเลือดก็คือน้ำมะเขือเทศ
เลือดก็คือน้ำมะเขือเทศ tomato juice เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ช่วยเขาอ่ะ
ช่วยไม่ได้เราอยู่คนละมิติ
อ๋อช่วยไม่ได้ อ๋ออยู่คนละมิติ
ฉันรู้แล้วเขาถูกฆ่าตายโดย serial killer
ฮะ
ฮะ
นักฆ่าต่อเนื่อง
เฮ้ย
นักฆ่าต่อเนื่องครับ
ฆาตกรต่อเนื่องเหรอ
แสดงว่าหรือหรือว่าเขาโดนวางยา
ไม่ได้โดนวางยา
serial killer วางยา
เขาโดนฆ่าโดย serial killer นักฆ่าธัญพืช มันกินเข้าไปแล้วติดคอหอยมันตาย
เดี๋ยวก่อนนะครับสรุปแล้วเราก็คลี่คลายคดีกันแล้วเนี่ยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเรากลับกันดีกว่าครับ
กลับไปไหนอะครับรู้แต่วิธีมาไม่รู้วิธีกลับอะครับ
ก็เออ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เรา ไม่รู้ว่า